ล่าสุดนี้สวยแซ่บขึ้นมามากค่ะ น้ำฝน จิตราภรณ์ ปันบูสาว Let Me In เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่รับโอกาสครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตกับการศัลยกรรมใบหน้าจากรายการดัง ที่ทำให้เธอมีชีวิตใหม่โกอินเตอร์ไปต่างประเทศแล้วล่ะค่ะสำหรับน้ำฝน จิตราภรณ์ ปันบูสาว Let Me in Thailand Season 2 จากสาวอาภัพที่ไร้คาง โดนดูถูกมาตั้งแต่เด็กๆ กับปัญหาขากรรไกรข้างล่าง ชนกับหลอดลม จนกระทบกับระบบหายใจ ปัจจุบันเธอเปลี่ยนไปมากๆเลยล่ะค่ะ เราเลยไม่พลาดเก็บภาพปัจจุบันนี้มาฝากทุกท่านกัน บอกได้เลยนะคะว่า ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นขากรรไกรกรามโหนกแก้ม คางศัลยกรรมตา เสริมจมูกซิลิโคน ตรงจมูกอ่อน เพื่อทำให้เธอมีใบหน้าที่สวยน่ารักมากขึ้น และช่วยในการกินอาหารที่ดีขึ้น ปัจจุบันเรียกได้ว่าสวยมากๆค่ะ เป๊ะในทุกมุมทุกองศาจะเป็นยังไงเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ